คิดว่าจะยากมาเสมอ
เออบัตรมา
ของเด้อ
พร้อมเลย
หายใจกันหายใจกัน
ไป
เลย ชิดในเลยพี่
เฮ้ย
รู้สึกใจเต้นแปลก
ทำไมมีคนเข้ามาไม่กี่คนเองอะ
ชิดใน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 ใจเย็นใจโลกอย่าโลกอย่าโลก
เอาแล้วเนี่ย
เราคิดซะว่ามันคือแบบ practice
แบบฝึกเราจะไม่มองทางขวานะโอเคโอเคโอเค
เอ๊กระทืบกระทืบ เออสวยสวยสวย
เอามีคนโลกปะ
มีคนโลกอ่ะแล้ว
เฮ้ยรอได้ ดาว
ท็อปชักกะลีอยู่แล้วเหรอท็อป
เนี่ยใช้อยู่เลย
สวยงาม
ปัง
แถมได้เลยแถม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 
ช่างแม่งเลยเราเนี่ยแหละแถมเราเนี่ยแหละแถมมัน
เออ
แถมต่อแล้วโอ้โห
ไงไง
โคตรเถื่อนเลยว่ะนี่โคตรเถื่อนเลยแถมคืนด้วย
เราเนี่ยแหละ
โอ้โหแต่ว่า วิ่งหนีเลยโอ้จะไปเลย อันนี้ใครจะไฮเลเดอร์นะฝากไฮเลเดอร์นะครับ
ไฮเลนอยู่เนี่ย
เอาเหรอ
ไปเก็บอาวุธเก็บอาวุธ
เมื่อกี้กูปิดไปแล้วลง
ถูกแล้วเหรอ
โอเคไป
ไป
โลกนะโลกนะ
รวมตัวก่อนนะรวมตัว
มาดีมาดีอันนี้มาดีอุ้ยเขาให้โอกาสเรา ท่านให้โอกาสเราท่านให้โอกาสเรา
ระวังปล่อยตานะระวังปล่อยตา
เม็ดดำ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 
ไปของไปของ
เม็ดดำเม็ดดำ
สีดำ
เม็ดดำเม็ดดำโอเคหมดละหมดละ
เฮ้ยเขาให้เรา
ระวังตาแล้วระวังตาแล้ว
ให้เราอ่ะ
ท่านไม่ตาระวังตาแล้วระวังตา
เฮ้ยตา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 
ตาแล้ว
ชัวร์ชัวร์
ยังระวัง
ตลอดตลอดตลอด
เอาโอ้โห
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ไปเผาก่อนเลย
ก็ดึกว่าตามา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เมมเลยนั่งเมมก่อนหลังตรงก่อน
หลังตรงก่อน
เฮ้ยน้องตาตาปลอมตาปลอมตาปลอม
ตาปลอมใช่ไหม
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นขึ้นเลยตา
ไม่กล้าโยกเลยที่กูวะ โป่งนะฮะโอเค รีแลกรีแลกรีแลก
ตาปลอม
น้ำแข็งน้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็งก้อนวะ แข็งก้อนน้ำแข็งก้อนโอเค
โอ้ความมันโอ้โหเพิ่งเห็นมันหมุนนะเนี่ย
โอเคสบาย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 
สบาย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 
โอ้ยเพื่อนไอ้ข้างล่างนี้ เฮ้ยทำไมน้ำแข็งมันดูแปลก
ตาขึ้นตาปลอมปะตาปลอมปะ ปลอมตาปลอมตาปลอม
มันไม่หมุนไม่หมุนไม่หมุนเพื่อนไม่หมุน เดี๋ยว save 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 มาดีแล้ว save ดีแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเม็ดดำเม็ดดำ
เม็ดดำ
ไม่ถั่วไม่ถั่ว
ตกใจ
อืม
16แล้ว16แล้ว
16
ตาขึ้น
ตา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 ปลอมปะตาปลอมตาปลอมตาปลอม
ตาปลอม
ปลอมไม่หมุนไม่หมุน
ไม่หมุนไม่หมุน
16หลอดครึ่ง
รัวๆเลยตอนนี้แถมให้ด้วยอ่ะ
ใกล้แล้ว
โอเควิ่ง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 
รู้แล้วรู้แล้วโอเคหายใจเข้าลึก
ไม่คือ10 วิไม่คือ10
โอเค
วิ
โอเคใจเย็นแล้วก็ให้แอคดึงแบบตึง
แอกดึงเสร็จปุ๊บแล้วกระทืบ
ๆแล้วก็มารวมกันที่หางเหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่คือการลงซ้อม
เฮ้ย
ดึงยัง
เฮ้ย
ลงซ้อม
มัน
ลงซ้อมแบบใหม่ที่แบบว่าแบบใหม่แบบสับ
โอเคดึงแล้วดึงแล้ว
ไป
แล้วก็กระทืบ
กระทืบและกระทืบกระทืบนะ
อืม
แต่มันก็จะโฉบแน่
เกมพูดอะไรแปลกๆเลย
ๆเออ
อย่าพูดดิ
โฉบแล้ว
ทำให้มันเหมือนเดิมให้มันเหมือนเดิม
นี่รวมกันรวมกันรวมกัน
ทำไมมันชิดจังวะไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
คือหนึ่งชีวิตแบบว่าเดอะแฟต
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
แต่ชิดแล้วนะ
เกิดเลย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 ดีแล้วดีแล้วนะ
มัน
เออ
แปลก
อ๋อมันชิดนี้ไปเหรอ
ใช่ชิด
มันพื้นที่มันน้อย
หมุนหมุนนะ
หมุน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 
หมุนหมุนเก็บของเก็บของ
เก็บของเก็บของ
อืม
สุดสุด
เฮ้ย
อะไรอะ
โชกโชกโชก
โชบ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 
ไปแล้วมั้งกูตายอีกแล้วเฮีย
เฮ้ย
มันโยกไป
ดีๆนะทุกคน
อย่าลกอย่าลก
เอ้ย
ไม่ได้โลกอันนี้คือปกติเลยแต่ทำไมมันไม่ทัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้บัตรน่าจะถูกลง
ได้อยู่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 เหลืออีกรอบ
ดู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 
ได้อยู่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 
เอาพรุ่งนี้
เฮ้ยโอ้โหแข็งใช่ใครโดน
แข็ง
รอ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 
ลองน้ำแข็งลองน้ำแข็งนะ
น้ำแข็งนี่นะ
โอ้แล้วมันยังไม่หันมานะหันแล้วหันแล้ว
โอเคมาแล้วโอเค
ได้แล้วนะ
อาบีไม่ได้เหรอ
12นะ12แล้วนะระวังระวังโรเตทนะโดดโดดโดด
ดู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 
โอเค
โอเค rotate rotate
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเอาตรงนี้เลยโอ้โห
เอา
นั่นน่ะดิโอ้โหเอ้ยเอาเอาเอา
เฮ้ยไปด้านนู้นไปด้านนู้น
โอเคอ่า
อ่า
แข็งแข็ง
เจนะทุกคน
มันแข็งแล้ว
เหี้ย
เนี่ยโอ้
รอรอแล้ว
โลเลย
อืม
โลไร
โอโปกันนะมันผ่านฟ้าผม
โอเคโอเคโอเค
บินมันบิน
เฮ้ย
บินบิน
เหี้ย
โอ้คนมันแคบมันแคบจังวะ
โอ้ยขอยังชั่ว
เป็นชัวร์
เสียวทุกครั้ง
ถ้าคิดว่าไม่ชัวร์ให้ render รอไว้เลยก็ได้ครับ
อยู่ตรงที่
ตายทุกครั้งที่กูดาว
เฮ้ยระวังระวังระวังน้ำแข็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 ง
ยังติดตาม
เออนี่ไม่รู้อะแข็งนะแข็งนะ
ใครใครใครแข็ง
นะ
ไม่มีนะ
โอเคไม่มีไม่มี
โอเค
เก้า
เก้านะเก้านะ
เก้าห้าเก้าสองห้าโอเค
เอาเก้า
เก้านะระวังแล้ว
ห้าสองห้า
เก็บของเก็บของ
เอาเลยเหรอ
หมุนหมุน
ของเก็บของ
เอาเลยเหรอ
อยู่หางอยู่ที่หางอยู่ที่หางอยู่ที่หาง
โอเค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 
เอ่อ
โอเคเฮ้ยเฮ้ยรอดรอดรอดอยู่รอดอยู่
ระวังระวังน้ำแข็งนะ
ผมน้ำแข็งน้ำแข็ง
น้องได้นะ
โอเคน้องรอดอยู่น้องรอดอยู่โอเค
อุ้ยอะไรวะ
เฮ้ยทำไมมันค้าง
มันในนี่อยู่
หาที่อยู่หาที่อยู่หาที่อยู่
เราไม่หาโอเค
มันบินมันบินมันบิน
ได้ปะ
ได้
ได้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 
ได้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 
โอเค
เราได้แอคดึงเลยเราอยู่ที่เดิมดีกว่าเฮ้ยโอ้โหไปหนึ่งบนเดี๋ยวปักให้ปักเสาอยู่
เดี๋ยว
ไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยิงเลยต้องยิงเลย
แข็งแข็ง
ได้ไหม
คืออะไรอ่ะ
แข็งนะ
น้ำแข็งแล้ว
น้ำแข็งน้ำแข็ง
เฮ้ยโอ้โห
อีกแล้วเหรอแม็กอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เฮ้ยบินบินเฮ้ย
หมุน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 
rotate rotate อยู่ที่หางเก็บของโอเค
แอคเกิดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยเอานี่เลยเหรอ
วิ่งต่อโชว์ต่อเลยอุ้ยโอ้โหโชว์ต่อ
เหี้ย
ตึงจัด
ตึงจัดตึงจัด
รอเดี๋ยวรอ
เฮ้ยระวังหาง
โอเค
ดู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 
ดูดเหรอ
ดูดูดู
เออดูดูดู
โอเค
ระวังระวังน้ำแข็ง
แข็งนะน้ำแข็งนะระวังนะ
โปแล้วโปแล้ว
แค่ติดตาม
ลอย
เฮ้ยโอ้โห
ที่ลอยลอยลอย
แจกของ
แจกของ
แจกของแจกของ
ของวิ่ง
วิ่งละ
รอจังหวะ
อุ้ยเหี้ย
ให้60 วิ
โปก็โปแล้วระวังระวัง
โอเคโอเคโอเค
หางหาง
หางนึกว่าน้อง
อะไรอะตัวเจ็ดอ่ะ
ฟัดฟัดฟัด
บอสบอสบอส
เดี๋ยวไปหา
โอเคผมเรียกลูกรับนะรอดอยู่รอดอยู่พี่
ว่าที่ไหนวะ
อันนี้เรากลับที่กันแล้วเนาะ
จะกลับที่เดิมกลับไปที่เดิม
ยัง
ยังเอียงอยู่ปะ
ยังเอียงอยู่ยังเอียงอยู่
แข็งน้ำแข็ง
ดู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 
โดนเลย
โอเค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 
ไฮพร้อมไฮพร้อมลงไฮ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 
โอเคโอเค
มีหิวปะ
ไฮนะไฮนะไฮแล้วนะ
หายหาย
โอเดอร์
โอเคโอเค
โอ้ย
บิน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 
แจกของ
แจกของแจกของ
เอาแจกของโอ้โหแย่แล้ว
อย่าวิ่งตามกันเด้อ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยมีไฮอยู่มีไฮอยู่มีไฮอยู่
โปวกแล้วโปวกแล้ว
มีฮิวไหมหาง
ผมมีอยู่
ผมไม่มีหายยังไงล่ะ
สองเฮ้ยระวังน้ำแข็งระวังน้ำแข็ง
แข็ง
แข็งนะ
โอ้โห
อุ้ยหูด้านหลัง
ไอ้เหี้ย
หูตบซ้ำด้วย
ทำไมตุย
ทำอะไรวัยรุ่น
แจกของเหรอ
เออแจกของ
แจกของแจกของแจกของเฮ้ยโอ้โห
ยาได้ปะนะเอา
โอเคหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคดูดูดู
ไปมัน
ดูดูดู
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โห
เฮ้ยไปแล้ว
ตอนนี้เลยเหรอ
ไปด้านหลัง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 
เลยเหรอ
โอ้ยเชื่อวิ่งติดอีก
เนี่ยทันปะเนี่ย
โอเค
ว่า
มีปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค
ติดแล้ว
ระวังน้ำแข็งนะระวังน้ำแข็ง
ติดติดติด
แข็งนะน้ำแข็งน้ำแข็ง
หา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 
หาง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 
มีฮิวไหมมีฮิวยัง
มีมีแล้ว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 
นี่ใช่ไหม
โอเค
หลังหา
อยู่แล้วอยู่แล้ว
นี่ฮิว
บอสบอส
ฮิว
บอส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 อันนี้บอสบอส
เสาฮิวอยู่นี่เสาฮิวอยู่นี่
ระวังหางหาง
หางหางหางโอ้ยโอ้ย
บิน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 
บินบินบิน
โศกปะเนี่ย
อะไรกัน
แจกของแจกของแจกของ
ตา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 
ตายตายรวมกันรวมกัน
รวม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 
หาผมนะหาผม
มันใกล้เกินไหม
อุ้ยเหี้ยไม่ใช่
โอ้ ย
ไอสัตว์ไอเหี้ย
แจกของเฉยมันหลอก
ดีเลยด้วย
ลงเกิดเดี๋ยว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 
แอกดึงไปมุมป้อมปืนแตกเลยมุมเลย
เกิดได้อีกเท่าไหร่ทุกคน
ผมเหลืออีกรอบนึง
อีก
ได้หนึ่ง
เด็กสอง
รอบหนึ่งครับอีกรอบ
ตายไปหนึ่ง
เอายังเอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลย
ไปกันเลยกันเลย
เลย เลยเลยหายหายหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
เออมีอะไรใส่หมดผมมองไม่เห็นเลยเลย
ไม่เห็นหายเลย เห็นได้เลย
เออรวมเกิดแล้วคือเหลือ2แล้วเอ้ยเหลือ4แล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรวะ
ไปหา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 
โอเคโอเคโอเค
เก็บของไปหา
ตามผมอยู่บอสตามผมอยู่
โอเคโอเค
อุ้ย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 
ผมวิ่งติดหินด้วย
ได้อยู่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 
ที่กับที่กับที่
น้ำแข็งติดตามนะน้ำแข็งติดตามระวังนะ
ตามผมตามผมตามผมมาเลย
โอเคโอเคอุ้ย
นี่อะไรวะ
ก็
ฟอสฟอส
ฟอสฟอสฟอส
ฟอส
ใครโดนใครโดนไหม
ผมโดนผมโดนผมโดน
แอกโดนแอกโดน
เฮ้ย
โดนโดนโดน
แบ่งไปแล้ว
ไม่รอด
ทีเดียว
เฮ้ยต้องช่วยยิงต้องช่วยยิงด้วย
ไม่ถึงอ่ะไปไม่ถึงไปไม่ถึงไปไม่ถึง
เข่าข้าง
เข่าข้าง
ไปไม่ถึง
ไม่ได้ลุ้นอยู่
หายแล้ว
เฮ้ยอะไรอีกวะเนี่ย
เก็บของว่า
ตา
แต่จริงแต่ปลอมก็ไม่รู้
น่าจะตาย
แจกของว่าวะ
แจกของแจกของ
โอ้ไอ้เหี้ยตายได้ไงวะโอ้ยเออ
โอเคเดี๋ยวค่อยเก็บรอแอดมิน
เกิดยังเกิดกันได้ไหม
ไม่เกิดไม่ได้
เหลือหนึ่ง
มีเกิดอยู่
มีเกิดอยู่มีเกิดอยู่
อืม
ต้องเกิดตรงนี้ก่อน
โอเค
เดี๋ยวค่อยเกิดตลอด
เกิด
มาแล้ว
เกิดไม่ได้แล้ว
มาแล้ว
ต้องหายต้องหาย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแค่นั้น
ฟอส
ฟอสฟอส
รอดไหม
รอด
โอเค อะไรนะ
หมดรอบเอาเลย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 
ปึ๊บใส่แข่งให้แล้วเอาเลย
หายแล้วหายแล้ว
บอสบินบอสบิน
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยบินฟรีโอ้โหอะไรอะตาเหรอตาตาตา
ตาตาตา
รวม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 
มามามา
เฮ้ยอยู่ใกล้กันป่ะไหน
เออมันสี่
ทำไมเมื่อกี้ตาย
น่าจะหลายฟองไป
รอ
พ่น
รอรอรอ
พ่น
ลงไง
โฉบโฉบโฉบ
คนแล้วก็โฉบต่อ
พ่นแล้วโฉบไอ้เหี้ยโฉบวะ
ได้อยู่เพื่อนได้อยู่
โอเค
เย็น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 
เยี่ยมเยี่ยมค่อยๆโอเค
ดึงดึง
แล้ว
แข็งแข็ง
โอวกแล้วกระทืบ
เฮ้ยน้ำแข็งมาเหรอวะฟอนนะ
ไอ้ฟอส
เออ
รอด
สวย
มีอวตารสวย วัดเอ๋อ
สวย เต็มตัวนะ
เออ
เป็นตัวคือมันจะอันนั้นเหรอเพื่อน
ใกล้กันใกล้กันใกล้กัน
โอ้ครับผม บิน
ใกล้กัน
ใกล้กันใกล้กัน
กัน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 อยู่ เดี๋ยวเห็น
ตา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 
มีตามีตา
ลงกันลงกันลงกัน นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
สองกองพอสองกอง โอเคเป่า
อุ้ยดีไอ้นี่ทัน
ต่อแล้วก็โชว์
ต่อแล้วก็โชว์
โชว์
ตรงนี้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 
เดี๋ยวรอบแน่รอบแน่
อ๋อ
เอ็มมีฮิวเล็กไหม
ดึงพาราดึงพาราดึง ไปอีกอ่ะ
เฮ้ยผมโดนแช่ผมน่าจะโดน
สิ
ไหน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 
ผมโดน
ไหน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 
ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
ติด
เนี่ยติดเท้ามัน
สวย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 ออก
เย้ยเอา
สวยสวยสวย
บอสเอ๋อยับเลยยับเลย
พี่กินเลือดใกล้พี่ กินเลือด
เออ
ลอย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 
บิน
ลอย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  ตัวลงตัวตัวตัวนี่นี่นี่
ตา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 
ลงกัน
สองกองสองกอง
ได้อยู่ได้อยู่ถ้ามันมีแค่นี้นะ
น่าจะเกิดนี่เลย
เดี๋ยวเราไปหมุนอีกรอบดีกว่าเราหมุน
เก่าเก่า โชว์
มุมนี้มุมนี้
หลบมุมหลบมุม
เลยเลยเลย
ใครมียาโซยาได้โซยเลยนะครับ
จะไป
ไม่มีครับไม่มีครับ
โอเค
โอ้โห
ใส่แข็งเพื่อเพิ่ม damage เอาเลย
เฮ้ยใครจะแข่งครับเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่มีลูกบังให้อยู่ เฮ้ยโดนว่ะโอ้โหนี่ลูกไอตัวไม่โดนชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
แล้วไม่มี
แข็งติดแข็ง
ไม่มี
โดนเป่าข้าง
รอด
โอเค
อุ้ยเป่าข้างแตก
มันบินมันบินมันบิน
บิน
ไม่ได้
หมดแล้ว
ตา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 
ตาตาลง
เกิดได้สามบอก
เอ๊แล้วก็
ทำไมมันโดนตรงนี้ตลอด
นี่
มุมนี้ได้ไหม
มุมนี้มุมนี้
อันนี้มันไม่
เฮ้ยทำไมมันเฉียงงี้วะโอ้โหเกือบแล้วโอเค
อ๋องอ๋อง เอาไงอ๋อง
โอ้โห
ทืบกระทืบ
อันติดแล้วนะ
หมดหมด
โอวกอยู่น่าจะรอดน่าจะ
โอ้ยเกลียดมันแบบ
รอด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 
เฮ้ยเหลือหลอดสุดท้ายหลอดสุดท้ายจะหมดแล้ว
เย็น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 
อยู่ไปหางอยู่ไปหางอยู่ไปหาง
ไปหางไว้อยู่ไปหางไว้อยู่ไปหางไว้ จะอยู่ข้าง
บัวตายหมด
บิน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 
บิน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 
เอ้ยเอาเดี๋ยววะ
รับอยู่ด้วยอยู่ด้วยสิ
นี่มันนี่มัน
ติดตาม
เป็นนิ่ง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 ไว้นิ่งไว้นิ่งไว้อยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กันเออ นิ่งไว้นิ่งไว้
ก็มาดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเหรออันนี้คือยังไงเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยได้อยู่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 นี่มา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 นี่
ชิดชิดชิด
ตรงนี้ได้ไหม
ชิดก็ชมชิดก็ชม
เฉยเฉียด
ไปเลย
ฟังไหนวะเรา
รอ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 เอ็กรอเอ็กรอเอ็ก
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งกลาง
ใส่เลย
น้ำแข็งน้ำแข็ง
ลงน้ำแข็งลงน้ำแข็งก่อนลงน้ำแข็งก่อน
เฮ้ยฟอสว่ะกูน่าจะโดนกูน่าจะโดน
โดนไหม
พาราโดนพาราโดนพาราโด
ไม่โดนโดนเอ็กโดนเอ็กโดน
โอ้ย โอ้
เฮ้ยรอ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 
เดี๋ยวกลับมากลับมา
เตรียมเตรียมเตรียมรวมตัวรวมตัว
ลงก่อนลงก่อน
สองสองสอง
โอ้ยเยอะ
โอเคสวย
นี่
เอาวะ
ถ้ามันมีแค่นี้เฟสสุดท้ายอะโอเค
นี่นี่ระวังวิ่งไปมา
เฮ้ยหัวมันอยู่ตรงไหนวะเฮียอยู่นี่คุณรอดปะเนี่ยอยู่นี่
ยืนอยู่รอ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 
เลือดกูปัดซบ
ใส่บัฟแล้วลงมาจะใส่รัวๆแล้วนะ
รอรอรอเอ็กรอเอ็ก
โป๊ติดโป๊ติด
ตามน้ำแข็งตามน้ำแข็งตาม
น้ำแข็งตามน้ำแข็งตามน้ำแข็งตาม
ไอเลเดอร์สวยสวยสวยโอเคอันตี
บิดีแก้วบิดีแก้วบิดี
เหี้ย
บินอีกแล้วบินวันนี้บินวันนี้
รวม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 
ใจเย็นใจเย็น
อันตีได้พอดีอ่ะ
เป่าเป่าเป่า เอสแล้วก็
โฉบแล้วก็โฉบแล้วก็โฉบ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ได้อยู่อยู่นี่ได้อยู่
โอเครอเอ็กรอเอ็กดึงรอเอ็กดึง
ไม่รอแล้วเพื่อน
เออ
มันเปลี่ยนสุดท้ายแล้ว
น้ำแข็งตาม
ใส่ให้หมดใส่ให้หมด
ใส่แล้วเพื่อนไม่รอแล้ว
ยับยับยับ
จะเสียแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วอีกเดียวไปแล้วเออ
โอ้ย
สวยโอ้โห
กูจะร้อง
แข็งก็ให้แข็งไปเลย
เอาว่ะ
ถ้ามีโอกาสจะบวชที่ทุกคนเลยเหี้ยแม่งตายห้าหลอดแรกไอ้สัส
ใจไม่ดีตั้งแต่แบบว่าทุกคนตายอ่ะเอา
กูไม่
ไงดีวะ
กูโฉบสองทีตายกูไม่อยากแล้วไอ้กูอยากคุยเลย
เฮ้ยเราทำได้
เหี้ย
2 ล้านโอ้โห
จะมีโอกาสกูจะหมดทุกคนเลยอ่ะ
โอ้โห
กูไม่เปิดกล่องแล้วกูยืนกูเป็นผู้รับที่ดีใครเปิดไปเลยอ่ะไม่เอานะยืนดูวิแข่งเรื่องเออ
เฮ้ยโอ้โห
แดกปืนแดกเปิด
ทุกคนขอบคุณโอ้
แอกเปิดไปแอกเปิดเออ
ได้100 ล้าน
เก็บกันเองใช่ไหม
เก็บกันเอง
อันนี้
วอริเออร์วอริเออร์
วอริเออร์
ใครจะเอา
วอริเออร์วอริเออร์เอาเลย Warrior เอาเลย
ไปแจกเลย Warrior เดี๋ยวผ่านนะเดี๋ยวผ่านนะ Warrior เดี๋ยวผ่านให้นะ
วอริเออร์เอาเลย
ผ่านตามอาชีพ
ผ่านตามอาชีพ
อาชีพได้แยกกันเอา
เฮ้ย
อะไรอะคลิกคลิกเอาเลยคลิกเอาเลยคลิกเอาเลย
ต้องแย่งกันเอาต้องแย่งกันแย่งกัน
อันนี้อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
วิซีดากอน
อะไรเนี่ยอันนี้
เย้
ปั่นเลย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 ซีดากอนปั่นเลย
โอ้โห
99เลยเหรอโอ้โหพี่เอาไปเลยอ่ะ
เออเอาว่ะ
เฮ้ยอันนี้สเตรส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 เตรส
ไอพี่ได้ชัวร์กูว่า
ไม่ได้ไม่ได้
อาเชอร์
อาเชอร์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 
เชอร์เชอร์
ไม่ได้
เดี๋ยวปั่นกันปั่นกัน
เฮียอะไรเลย
อันนี้เราปั่นเลยเหรอเราปั่นเลยเหรอรอก่อนนะรอดีกว่า
นี่ปั่นเลยไลคิดต่อปั่นเลยแล้ว
ปั่นไปแล้ว ต้องเก็บกันเองใช่ไหม
คุณใช้แรงงานนะใช้แรงงานนะคุณใช้แรงงานนะแบบเก็บเอฟ
คุณแดงมาก
เออ
นี่ของแพง
นี่แหละอื้อหยิบ
จริงว่ะ
เนี่ยสิบอก
เอา
ขอบคุณคนมากเลยขอบคุณมากเลยโอ้ ตัวโฉบเบี้ยวสองทีมชีวิตแบบหมดเลยอ่ะ